สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ทักทายจากชิคาโกค่ะ วันนี้พี่มดจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการฉีดโควิดวัคซีนของ Moderna เข็มที่สองนะคะแล้วเดี๋ยวพี่มดจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าพอผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยพี่มดมีอาการอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับเข็มแรกที่ฉีดไปนะ จะรอดหรือจะร่วงมันจะเป็นอย่างที่คนเขาบอกกันหรือเปล่าว่าเข็มที่สองมันจะหนักกว่าเข็มแรก เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะจ๊ะทุกคนวันนี้ในอเมริกาเนี่ยเป็นฤดูสปริงแล้วนะคะ ก็ฤดูใบไม้ผลิเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นฝั่งนู้นเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าต้นไม้มันก็โกรนอะใบมันร่วงตอนที่หน้าหนาวใช่ปะแล้วตอนนี้พอสปริงปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆเริ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแตกดอกอะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าวันนี้ฝนตกอะเนี่ยแตกดอกเขียวๆแล้วก็อันนี้น่าจะชัดกว่าเดี๋ยวพี่มดเอาให้ดูชัดๆเออมันน่ารักดีอะเห็นชัดป่ะไม่รู้เนี่ยเออเนี่ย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 อันเนี้ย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 มันแตกมันแตกเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบใบเขียวๆอ่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูเออนี่หมุนตัวไปฝั่งนู้นเห็นปะฝั่งนู้นมันแบบมีมีจอันขาวๆแล้วมันก็มีอันเขียวๆแล้วอ่ะเออก่อนที่เราจะไปฉีดโควิดเนี่ยนะคะอ่าพี่มดก็ได้ไปปริ้นแบบฟอร์มนะที่มันจะเป็น consent form นะคะเราก็จะต้องอ่าฟอร์มนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะด้านบนพี่มดขออนุญาตเอาเอาปิดข้อมูลส่วนตัวไว้แล้วกันเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็น screening question จะเป็นคำถามซึ่งคำถามตรงนี้ที่เราจะต้องตอบ yes no เนี่ยเราไปทำต่อหน้าพยาบาลนะคะแล้วคำถามโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะถามแหละว่าเคยฉีดวัคซีนมาไหมถ้าพี่มดเคยฉีดแล้วใช่ไหมของ Moderna พี่มดก็ต้องตอบ yes อะไรแบบนี้นะแล้วก็ถามบอกว่าเออแล้ว you น่ะมันเคยอ่า test positive หรือเปล่าเป็นโควิดหรือเปล่าหรือว่าในสิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยไปอยู่ใกล้ใครที่ติดโควิดหรือเปล่า yes no เราก็ตอบไปนะจ๊ะแล้วก็ถามว่าคุณมีอาการแพ้อะไรหรือเปล่าเคยแพ้อะไรไหมนะแล้วก็ถามว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ immune หรือเปล่าแล้วก็อยู่ท้องหรือเปล่าอยู่กำลังให้นมลูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่มดก็มาถึงที่ฉีดวัคซีนแล้วนะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในในตึกโอเคค่ะทุกคนพี่มดกลับเข้ามาในรถแล้วนะคะหลังจากที่รออยู่ที่ในอาคารเนี่ยสิบห้านาทีรอดูอาการนะว่าเราจะมี reaction อะไรหรือเปล่านะคะตอนที่พยาบาลปักเข็มเข้าไปฉีดเข้าไปเนี่ยเออรู้สึกว่ามันแบบเออมันมันตุบๆอ่ะเออมันก็เจ็บๆอ่ะนะ ต่างกับตอนที่ฉีดเข็มแรกอะนะ เออ รู้สึกว่าครั้งนี้แบบมันรู้สึกทันทีไม่รู้ทำไมอะ อืม อ่ะ แล้วครั้งนี้เนี่ยพี่มดฉีดมาข้างซ้ายค่ะทุกคน สติ๊กไอไอ Band-Aid น่ารักว่ะ เออ พี่มดฉีด เอ่อ ข้างซ้ายครั้งนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะพี่มดให้เขาฉีดแขนข้างขวาใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ย อ่า บางทีข้างขวาพี่มดแบบใช้เขียนหนังสือใช้ทำอะไรไง แล้วก็เลยไม่อยากให้แบบ อ่า ฉีดข้างขวาละ เลยมาเปลี่ยนไปเป็นข้างซ้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าพี่มดเป็นคนถนัดมือซ้ายนะ ไม่ใช่มือขวา ไอ้มือขวาเนี่ยใช้เขียนหนังสืออย่างเดียว เออ แต่ว่ามือซ้ายเนี่ยเวลา อ่า ทำกับข้าวจับมีด ทำ ทำ everything jingle bell เนี่ย พี่มดจะเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายมากกว่ามือขวา เรียกว่าก็ใช้ได้ทั้งสองมือนั่นแหละ แต่คราวนี้เนี่ย เออ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เปลี่ยน เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมือดีกว่านะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานให้ทุกคน อ่า ฟังเป็นระยะนะคะ ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มีอาการเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ฉีดโควิดวัคซีนของ Moderna เข็มที่สองแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มดขอไป อ่า จ่ายตลาดแวะไปซื้อกับข้าวก่อนเข้าบ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกแป๊บนึงเนาะ พี่มดยังขับรถออกไปไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนเขาเลิกพอดีเลยค่ะเนี่ย มีผู้ปกครองมารับลูกด้วย แล้วก็มี เอ่อ รถโรงเรียนจอดเนี่ย เดี๋ยวพี่มดต้องรอให้แบบว่าเส้นทางมันเคลียร์นิดนึงถึงจะขับออกไปได้ พี่มดมาฉีดวัคซีนที่ เอ่อ ที่ ที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งผ่านไปประมาณ แปด ชั่วโมงแล้ว พี่มดก็ยังรู้สึก อ่า โอเคอยู่นะ ก็เจ็บๆแขนข้างซ้ายที่ฉีดวัคซีน แล้วก็แบบรู้สึกเพลียๆแบบเพลียๆเหนื่อยๆลูกตา แต่ว่า อ่า ยังแบบยังไม่ได้มีอะไรแบบหนักหนานะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าพอเมื่อตอนบ่ายหลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พี่มดก็ไปจ่ายตลาด แล้วพอกลับมาก็ยังพอจะมีแรงอยู่ก็เลย อ่า รีบไป อ่า อัดคลิปนะ ตอบคำถามให้น้องคนนึง เพราะน้องถามคำถามมาเยอะยาวมากนะ พี่มด เอ่อ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาพรุ่งนี้พี่มดจะได้ อ่า ตัดต่อคลิปแล้วก็ลงคลิปให้น้องเขานะ อืม แล้วก็เมื่อเย็นก็ยังทำกับข้าวได้ล้างจานอะไรกินข้าวตอนนี้ยังรู้สึกโอเคอยู่เลยนะ แล้วก็พอ อ่า ยังไม่เหนื่อยมากตอนนี้ก็เลยมานั่งตอบ อ่า คำถามมาอ่านคอมเมนต์ มา อ่า เช็คใน inbox บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ทำเท่าที่ทำได้แบบถ้าเหนื่อยเดี๋ยวก็ไม่ไหวก็จะ ก็จะนอนแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอัปเดตอีกทีนึงนะว่า อ่า ผ่านคืนนี้ไปเนี่ย อ่า จะมีอาการยังไงนะจ๊ะ
ห้า
ทำการบ้านเร็วๆลูก
Okay, Mama.
Can you read? Can you read what you you wrote?
Okay.
Or what the story?
Ruth Bader Ginsburg was born on March fifteenth, nineteen.
ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสายๆเนาะ มันก็เกือบๆจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแหละ พี่มดฉีดวัคซีนตอนเที่ยงครึ่งของ อ่า เมื่อวานนี้ แปด เมษายนเนาะ วันนี้ เก้า เมษายน อ่า บอกว่าไงอะ อ่า เมื่อคืนก็เขาเรียกว่าเพลียๆ แต่ว่าไม่มีไข้นะ ไม่มีตัวร้อน อ่า แต่ก็เขาเรียกว่า หลับแบบหลับไม่ค่อยสนิทอะ อ่า มันเจ็บเนื้อเจ็บตัวบอกไม่ถูกนะ แล้วตื่นมาแบบก็ตื่นสายละ แปดโมง ตื่นมาก็แบบหัวหนักๆ ตื้อๆ แล้วก็ไม่อยาก ไม่อยากลุกอะ มันแบบหนาวๆ สั่นๆ บอกไม่ถูก แล้วก็ อ่า แต่ต้องลุกขึ้นมาหาข้าวเช้าให้ลูกกิน อ่า ลูกชายพี่มดเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน จริงๆเนี่ยตอนเนี้ยอยากจะ กลับไปนอนบนเตียงมาก แต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะแบบเลยต้องมันแบบนั่งเอนหลังตรงโซฟา เพราะว่าลูกชาย ลูกชายพี่มดแบบถ้าไม่ ไม่คอยดูน้อง ไม่คอยเฝ้าอะไรเงี้ย น้องจะแอบเล่น ไม่ค่อย คือไม่ค่อยเรียนไง <laughs> ก็แบบ ตอนนี้แบบหัวตื้อๆ ไม่รู้พูดจารู้เรื่องปะเนี่ย แต่ว่า <laughs> ถ้าเทียบระหว่าง อ่า ตอนที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะ อืม รู้สึกดีกว่านี้ อันนี้เข็มที่สอง อ่า มันก็แบบ เขาเรียกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัว ปวดเมื่อย เพลียๆ บอกไม่ถูกอะไรเงี้ยนะคะ อืม แต่คิดว่าอันนี้พี่มดกินไทลีนอลไปแล้ว คิดว่า คิดว่าเย็นเนี้ยคง คงดีขึ้น ก็เลยแวะมาบอก เพื่อนๆว่าแบบ เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลย แบบมันเป็นอาการที่ อ่า ที่แบบเพลียๆทุกคน เออ นะ ก็ <laughs> ใครที่ฉีดวัคซีน อ่า โควิดวัคซีน Moderna เข็มสองแล้ว เป็นอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะจ๊ะ ของพี่มดก็ถือว่าไม่ อ่า ไม่ร้ายแรงนะ อาการโอเค เพราะปกติแล้ว พี่มดก็เป็นสายถึกอะ สายถึก สายอึดอะ เออ แต่ก็รู้สึกแบบรำคาญตัวเอง เพราะว่า มันแบบซึมซึมเสื่องเสื่อง มันคิดอะไรไม่ออกหัวมันตื้อๆอะทุกคน ก็ทำคลิปมาฝาก แล้วก็ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย